รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ทุกคนต้องตาม Awaycation มานะคะ เป็นครั้งแรกที่เราพาทุกคนมาเช็คอินที่ Kathmandu ค่ะ ประเทศ Nepal ตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูเพราะว่า property ที่เราจะพามาวันนี้เนี่ยหรูหราห้าดาวค่ะ อยู่ใจกลาง Kathmandu เลย เดี๋ยวตามเข้าไปดู ทิพยประกันภัย ก่อนเราจะเข้าไปในโรงแรมนะคะ นี่เดินผ่านเลยตรงนี้เป็นเห็นประตูแบบนี้นี่ Nepal มีความเป็น Nepal ชัดมากๆ อันนี้เป็นหน้าต่างโบราณ อันนี้ของจริงด้วยนะ ลืมบอกไปค่ะ property ที่เราจะพามาวันนี้นะคะ Kathmandu Marriott ค่ะ เป็นแบรนด์ในเครือ Marriott ที่แบบว่า โอ้โห น่าพักมากๆ เข้ามาตรงล็อบบี้นี่แบบว่าโปร่งโล่งเพดานสูงมาก แล้วดูการตกแต่งเขานะคะ แล้วมุมที่น่ารักที่สุดคือตรงนี้ค่ะ ข้างหลัง เหมือนเอาแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น hotspot ของ Kathmandu เนี่ยมารวมกันอยู่บนที่นี่ ด้านหลังตกแต่งมีแบบเอาไม้มาตกแต่ง พูดถึงคนที่จะมาเที่ยว Nepal ตอนนี้นะคะ ก่อนจะเข้าไปดูส่วนต่างๆของโรงแรมอัปเดตกันนิดนึงค่ะ คนที่จะมา Nepal ตอนนี้ถ้าเป็นอย่างเราเนาะคนไทยมาไม่ต้องทำ พี ซี อาร์ อะไรเลย เพราะว่า หนึ่ง สายการบินไม่ต้องการแล้ว สอง ก็คือว่าถ้าใครที่วัคซีนครบแล้ว สอง โดสนะคะ ก็ไม่ต้องทำตรวจ พี ซี อาร์ อะไรก่อนขึ้นเครื่องเลยมาเที่ยวแบบสบายๆมาก แต่มีข้อแนะนำค่ะ คือสำหรับคนไทยอ่ะถ้าจะมาทำได้ทั้งวีซ่า on arrival แล้วก็วีซ่าที่สถานทูต แต่แนะนำว่าไปทำไว้ก่อน คือจริงๆอ่ะ on arrival มันก็ง่ายเนอะมาถึงปุ๊บจ่ายค่าวีซ่าแล้วก็ทำตรงนั้นเลย แต่ปรากฏว่าคิวยาวมากๆ เพราะฉะนั้นไปทำที่สถานทูตก่อนค่ะ อยู่ตรงสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด ง่ายมากๆ ทำแล้วแบบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่า Marriott เนี้ยเป็นเชนระดับ ห้า ดาวเนอะที่การตกแต่งเนี้ยมีความทันสมัยร่วมสมัยแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาเอาพวกของแบบ antique มาประดับประดาโรงแรมตามมุมต่างๆ อย่างอันนั้นเนี่ยเป็นหน้าต่างใช่ป่ะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นคอลัมน์เป็นเสาซึ่งแบบอายุมากกว่าร้อยปีเนี่ยเขาเขียนเลย more than one hundred years เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าตามมุมต่างๆของโรงแรมเนี้ยเก็บงาน antique อย่างระฆังอันเนี้ยก็เป็นระฆังเก่าแก่เหมือนกันเนาะก็เป็นระฆังที่อยู่ในวัดอะไรอย่างนี้ มุมเนี้ยก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเนี่ยเขาก็เอาของเก่าแล้วก็เอามาประดับประดาในโรงแรมคือจริงๆเนี่ยไอ้ตรงล็อบบี้ของโรงแรมตรงนี้เป็นล็อบบี้นะคะแต่มีจุดต่างๆให้ดูเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนข้างหลังเรานี้ค่ะก็จะเป็นห้องอาหาร อย่างที่บอกไปเนอะเขามี ห้าหก ห้องอาหารแล้วก็บาร์แล้วก็มีเป็นเบเกอรี่ด้วยตรงนี้ เพราะว่าที่นี่เขาทำเบเกอรี่เองเลย อย่างที่บอกไปที่นี่เขาจะมีเบเกอรี่ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย นอกจากมีบาร์แล้วมีนี่เห็นไหม baking อ่าเขาก็จะมีเค้กต่างๆนานาอยู่ในโรงแรมเลย ขนมขนมอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะที่นี่มีห้องอาหารหลายห้องมากค่ะ เป็นเมดิเตอร์เรเนียนก็มีเป็นอาเซียนเป็นอะไรอย่างนี้ อย่างห้องนี้เนี่ยก็จะเป็น all day dining เช้ากลางวันเย็นเป็นบุฟเฟ่ตรงนี้หมดเลยลายอาหารก็จะมีขนมปังอย่างขนมปังเขาทำเองอยู่แล้วใช่ไหมเบเกอรี่อะไรเงี้ย พวกของพวกนี้ก็จะมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะสั่งเมนู à la carte อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ก็อย่างห้องนี้นี่แบบ มาได้ทั้งวันสามมื้อจบที่นี่ได้หมดเลยนะคะ พูดถึงกาฐมาณฑุ Marriott นิดนึง หลายคนบอกว่าใครที่ถามมาว่า เอ๊ะ ใครจะเหมาะจะมาพักที่นี่จะมาเที่ยวก็ได้ค่ะ เพราะว่า location นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลย เขาอยู่ใน location ที่ เดิน สิบห้า นาทีถึงทาเมล แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เรียกว่าอยู่ใน city center เลย เพราะฉะนั้นเหมาะมากไม่ว่าคุณจะมาเที่ยวหรือว่าจะเป็นแบบ business trip อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็มีห้องประชุม มี facility ต่างๆ ที่เหมาะสำหรับพวกแบบ businessman อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราจะเห็นคนนั่งประชุมกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เชิญนะคะ ในบริเวณของ Marriott เองเนี่ยนะคะ ถ้าคนอยากช้อปปิ้งจริงอยู่รอบๆนี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งลองดูมีแบบว่าจะช็อปอะไรข้าวของเครื่องใช้เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ มีหมดเลยค่ะ อยู่เป็นเรียกว่ารั้วเดียวกับโรงแรมเลยก็ว่าได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องอาหารนะคะของ Marriott เหมือนกันค่ะนี่เขาเขียนมาเลย Bistro เดี๋ยวลองเข้ามาดู อันนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับใครที่เป็นพวก vegan vegetarian อะไรอย่างนี้นี่เหมาะมาก เพราะว่า ร้านเนี้ยเขาเป็นร้านที่แบบเพื่อสุขภาพเลยเมนูต่างๆที่มีเนี่ยเขาจะเขียนมาเลย Detox Booster ก็มีนะ Natural Mood ที่นี่นะคะไม่ธรรมดานะเมื่อกี้ผ่านห้องจิมมาแบบว่าอุปกรณ์การเล่นเยอะมากๆเลยค่ะที่จิมแล้วก็ใหม่ด้วยข้อสำคัญเยอะและใหม่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบว่าเป็น kids room เอาไว้ให้เล่นเนาะแล้วก็ข้างนอกมีโต๊ะปิงปองมีอะไรต่างๆนานา นอกจากยิมนอกจากโต๊ะปิงปองมุมนี้ก็จะสามารถมาแบบว่าต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขามีอุปกรณ์ให้ต่อยมวย แล้วก็มีโยคะก็ได้หรือว่าจะเล่นแบบออกกำลังกายแบบบอลอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช้ฟุตบอล เครื่องนี้อาจจะมีในไทยเนอะแต่เราเราก็ไม่ค่อยได้ไปยิมเราก็ไม่ค่อยเห็นไงแต่ว่าในต่างประเทศอะถ้าประเทศไหนที่มันมีแบบ trekking อะไรเงี้ยก็จะมีเครื่องแบบนี้ที่แบบเหมือนแบบฝึกก่อนซ้อมก่อนก่อนที่จะไป trekking อย่าง Nepal ก็จะมีชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเครื่องแบบนี้มีที่ยิมที่ Marriott ด้วยค่ะเห็นไหมมันจะได้ซ้อมอ่ะโอ้ยตูดกระชับ โอ้โหดูอุปกรณ์เขาสิคือแบบอุปกรณ์ดีมากๆแล้วก็ใหม่มากๆด้วยมีครบทุกอย่างที่แบบว่าคนชอบจิมรับรองมาอยู่ที่นี่นะครึ่งวันเช้ามาออกกำลังกายขึ้นวันบ่ายไปเดินทาเมลอะไรอย่างเงี้ยช้อปปิ้งส่วนอันนี้ก็ workout ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ Club M นะคะเป็นอยู่บนชั้นสิบของ Marriott Kathmandu นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือว่าสมมติว่าถ้าใครที่พักห้อง Junior Suite เอ่อ Executive Suite อะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันเย็นแล้วก็เขาก็มี Happy Hour อะไรอย่างงี้ด้วยซึ่งแบบว่าก็จะมีอาหารการกินมีเครื่องดื่มแต่เครื่องดื่มนี้มาได้ตลอดทั้งวันอยู่แล้วค่ะก็มี soft drink เอ่อมีกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คุกกี้อะไรอย่างงี้ด้วยก็สามารถขึ้นมาใช้บริการได้แต่ข้อสำคัญวิวสวยค่ะเพราะเช้าเราขึ้นมานะเรามองไม่เห็นภูเขาเลยอะเพราะว่าเอ่อหมอกมันเยอะมากกาฐมาณฑุเป็นเมืองที่หมอกเยอะอะแต่ตอนนี้มันเริ่มเคลียร์ขึ้นเราก็จะเห็นภูเขาข้างหลังเนี่ยภูเขาเป็นเทือกเลยอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าถ้าวันที่แบบเคลียร์ๆนี่แบบมองเห็นหิมาลัยได้แบบสบายๆเลยบ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะได้กาแฟรสชาติกลมกล่อมหอมๆนี่เป็นอะไรที่เลิศมากเลยค่ะแต่วันนี้คอกาแฟต้องฟังค่ะเพราะว่าเรามีกาแฟที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพค่ะนี่เลย เอ บี Coffee ค่ะซองนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่นี่แบบโอ้โหอัดแน่นไปด้วยคุณภาพไม่มีน้ำตาลนะคะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อะไรไม่ดีเท่าในนี้เนี่ยรวมเอาพวกวัตถุดิบที่คัดเกรดพรีเมียมมากกว่า สามสิบ ชนิดค่ะรวมอยู่ในนี้เป็นต้นว่าส่วนผสมของรังนกแท้จากไต้หวันคอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่นมีส่วนผสมอีกเยอะเลยค่ะที่ช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกผิวพรรณผมเผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าอร่อยด้วยดีด้วยเนาะไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เอ บี Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะโปรโมชั่นพิเศษ เอ บี Coffee หนึ่ง กล่องบรรจุ ยี่สิบ ซอง ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สอง กล่องวันนี้แถมทันที หนึ่ง กล่องโทรมา ห้าสิบ สายแรก แถม เอ บี Coffee เพิ่มให้อีก หนึ่ง กล่องกับอีก สิบ ซอง และแก้วเช็ค เอ บี Coffee หนึ่ง ใบ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณได้ไปทั้งหมด เก้าสิบ ซอง และแก้วเช็คอีก หนึ่ง ใบ ราคารวมทั้งหมด สามพันสามร้อยสี่ บาท วันนี้ลดพิเศษให้คุณเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สั่งซื้อตอนนี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สี่ แปด เอ บี Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี สิบสองถึงยี่สิบสอง พฤษภา ตุรกีริเวล่า ลุยฝั่งตะวันออกมุมที่หลายคนยังไม่เคยไป สิบหกถึงยี่สิบหก กรกฎาคม ทริปแกรนด์โปรตุเกส เก้าถึงยี่สิบสาม กันยา เที่ยว ห้า อุทยานแห่งชาติในอเมริกา ยี่สิบแปด กันยาถึง สิบเอ็ด ตุลา สัมผัสธรรมชาติที่หมู่เกาะแฟโร และประเทศไอซ์แลนด์ สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลา ดื่มด่ำสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา เก้าถึงสิบเก้า ธันวา ไปสำรวจประเทศสุด exotic อย่างแอลจีเรีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สี่ เก้า สาม เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง ทิพยประกันภัย เดี๋ยวตามมาดูห้องกันค่ะ เพราะว่าที่ Kathmandu Marriott เนี่ยเขามี สองร้อยสิบสี่ ห้องค่ะ ประมาณ สี่ห้า room type น่าจะได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Executive Suite กันก่อนค่ะ มาดูกันค่ะห้อง Executive Suite เนาะก็จะเป็นห้องที่พื้นที่ค่อนข้างกว้าง เนื่องจากว่ามีโซนของ Living Room แล้วก็โซนที่เป็นห้องนอนข้างใน โซนที่เป็น Living Room ก็จะมีแบบโต๊ะแบบกินข้องกินข้าวได้เลย รวมถึงนี่ค่ะ มีเครื่องทำกาแฟ มีกาต้มน้ำอะไรให้เสร็จเลย เหมือนเป็นครัวย่อมๆเลยนะ พูดถึงเนี่ย มีอ่างล้างจานล้างถ้วยอะไรอย่างนี้ ตู้เย็นมินิบาร์อยู่ในนี้โอ้ปิดห้องแบบนี้ก็จะเป็น connecting room ได้ด้วยนะคะสำหรับบางคนมาเป็น family เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามุมนี้ก็คือห้องรับแขกของเขา ซึ่งแบบว่าเดี๋ยวนี้เนาะคือคนมาพักในช่วงโควิดนี่เลยเขาก็จะมีพวกอะไรต่างๆนานาที่ มันจะช่วยรักษาความสะอาด ใครจะขออะไรเพิ่มนี่ก็สามารถบอกได้จะสั่งอาหารอะไรเงี้ยนะหรือว่าอาหารเช้าจะเข้ามากินในห้องนี้ก็ได้ ก็แขวนอันนี้ไว้หน้าห้องถ้าคุณจะสั่งตอนเช้ามื้อเช้า จริงๆที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแนว contemporary จะว่ามินิมอลก็ได้นะ ของน้อยๆ แต่จะแบบถ้ามีภาพประดับก็จะแบบชิ้นตุ้มไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงนี้นะคะถ้าใครอยากจะเห็นวิวเมืองกาฐมาณฑุเนาะก็สามารถเปิดมาได้เขาจะมีสวิชอยู่ตรงนั้น ซึ่งเปิดมาแล้วเราก็จะเห็นกาฐมาณฑุซึ่งแบบว่า คือโรงแรมอยู่ใจกลางเมืองพอดีเนาะอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบๆก็จะเป็นอาคารบ้านเรือนของ ชาวกาฐมาณฑุส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นห้องนอนเขาก็จะเป็นสัดส่วนนะมีประตูกั้นเอาไว้เลยเตียงนอนใหญ่มากที่เนี่ยคือเครื่องนงเครื่องนอนนี้ Standard ของ Marriott เลย คือแบบว่าเครื่องนอนดีมาก แล้วก็จะมีโซฟานั่งจะนั่งชิลนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ที่เราชอบที่สุดสำหรับห้องแบบนี้ก็คือนี่ค่ะ ทุกห้องจะมี painting บนหัวเตียงซึ่งไม่เหมือนกัน โคมไฟจะไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ละห้องห้องเราจะไม่ใช่โคมแบบนี้ ห้องเราเป็นโคมชามใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันใหญ่ตู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันซึ่ง จุดเด่นของ Kathmandu Marriott คือทุกห้องมี bathtub ค่ะ นี่เลย ตรงนี้see-through ด้วยนะ สมมติว่านอนบนเตียงอีกคนยังจะแช่ bathtub ก็ไม่ต้องปิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมากับแฟนไม่ต้องปิด ถ้าเกิดแบบอายมากับเพื่อนนี่เขาก็จะมีอันนี้ <laughs> ที่ปิดทำไมแบบแผนกทำลายข้าวของโรงแรมตลอดเลยอันนี้ก็ปิดได้กรณีอายเขินอาย แต่อย่างที่บอกไปค่ะ ทุกห้องมี bathtub หมดเลย อันนี้คือข้อดีเป็นจุดเด่นของที่นี่เลย แล้วเครื่องอาบน้ำอาบน้ำอะไรหอมเลย มีกันลื่นด้วย ส่วนฝั่งนี้นี่ก็มี amenity ให้ทุกอย่าง amenity ทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวแอบเปิดดูนี่ ตึ้ง เปิดมา หอมหมดเลย body lotion เอยอะไรเอยแบบว่า มีให้ครบ แล้วก็แยก เออสัดส่วนชัดเจน ห้องน้ำห้องอาบน้ำก็จะแยกชัดเจน ตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมกับ ห้องแต่งตัวเลย ก็คือแต่งตัวตรงนี้นี่เป็นแบบว่า แต่งตัวมีbathrobe ให้ ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีที่วางกระเป๋าตรงนี้ เตารีดมีบอร์ดอะไรให้เสร็จเลย แล้วก็slipper ค่ะ ส่วน safety box อยู่นี่ safety box ก็ดูสำหรับทันสมัยมากเลยอะเพราะว่าถ้าเป็นโรงแรมอื่นจะเป็นกล่องกล่องใช่ไหมอันนี้แบบ นี่ อึ๊บ โอ้ นี่ safety box ทันสมัยมาก ฉันเกือบเปิดไม่เป็น เพราะของเขา ทันสมัยเรียมเรียมเรเรไรจริงๆอืม เดี๋ยวมาดูอีกห้องหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราดู Executive Suite แล้ว อันนี้เป็น Junior Suite ค่ะ ซึ่งบอกว่าน่าพักไม่แพ้กันเลย นี่เลยเดินเข้ามานี่นะเขาจะมีแบบว่าอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรให้แบบว่าวางของแต่ว่ามุมนี้นะคะก็จะมี Coffee Machine เหมือนกันนี่ จริงๆอะ layout ต่างกัน อย่างเช่นห้องเมื่อกี้นี้เปิดเข้ามาเป็น living room อันนี้ก็จะเป็น living room แต่เป็นทรงยาว อย่างโซฟานี้จะยาว แล้วก็มุมกาแฟก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ของทุกอย่างก็จะเก็บไว้ในนี้หมดเลย ตู้เย็นแล้วก็พวกแคปซูลของเอ่ออะไรต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลย หรือจะดูทีวีนี่เลยค่ะ สามารถหมุนตรงนี้ได้ห้องนี้ ฝั่งนู้นเป็นเตียงใช่ไหมนี่ ไม่ต้องซื้อทีวีสองเครื่องค่ะ เครื่องเดียว อยากจะดูนั่งดูตรงห้องรับแขกหมุนมาตรงนี้อ่าจริงๆห้องเนี้ยทำเราชอบ layout ห้องนี้มากกว่านะ มันดูแบบ มันดูมีลีลา <laughs> มันดูมีลีลา เช่นเคยค่ะ ถ้าเป็นห้องนี้นี่นั่งตรงนี้เลยชมวิวเมืองได้ เหมือนกันเลยสบายๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าทุกห้องของที่Kathmandu Marriott เนี่ยเขาจะมีbathtub ให้นี่ทุกห้องเลย มีฟองน้ำขัดตัวด้วยสำหรับแบบแช่นานๆชะล้างขี้โคลนขี้ไคลอ่ะเมื่อกี้อย่างห้องเมื่อกี้ลืมบอกไปเนาะไดร์เป่าผมแบบว่า high power มากห้องนี้ แล้วก็ห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำห้องห้องอาบน้ำก็จะแยก แต่ว่าห้องแต่งตัวต้องเดินทะลุมาตรงนี้ค่ะ ห้องนี้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนในเรื่องการแต่งตัว เพราะว่ามีกระจกบานใหญ่ให้ข้างใน แล้วก็วางกระเป๋าไว้ตรงนี้เลยนี่วางกระเป๋าตรงนี้ แล้วก็bathrobe ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็นี่สามารถวางกระเป๋าตรงนี้ได้สองใบ ใบใหญ่ๆสองใบได้เลยตรงนี้สบายๆ ก็อันนี้เป็นสอง room type นะคะที่เราพาดูสำหรับของ Marriott เนาะซึ่งบอกว่าน่าพักอ่ะ น่าพักจริงๆอย่างที่บอกไปว่าเขามีทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ ห้องนะคะ แล้วก็หลาย room type เลยค่ะ สี่ห้า room type ซึ่งถ้าใครไม่ชอบสองแบบนี้ก็ยังมีแบบที่ธรรมดากว่านี้ แบบที่สูงกว่านี้ก็มี แต่สำหรับห้องสอง room type นี้นะคะ ก็คือ Junior Suite แล้วก็ Executive Suite เนี่ยสามารถใช้ที่บริการที่ M Club ได้
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ tipinsure ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ไป hiking ด้วยกันบนเทือกเขาแอลป์สามฝั่ง ทั้งสวิส อิตาลี และฝรั่งเศส ห้าถึงแปด กรกฎาคม ขึ้นถ้ำนาคา ถ้ำนาคีและน้ำตกกินรี สิบถึงสิบสี่ สิงหาไปดู manta ray ที่ประเทศมาลดีฟ แปดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกา สัมผัสความอลังการของเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ หนึ่งถึงแปด ธันวา ไปนอนอิกลูดูแสงเหนือกันที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ทิพยประกันภัย
มาถึงที่ Marriott นะคะ หลายคนเนี่ยต้องมาที่ M Wellness ค่ะ เพราะว่าเป็นสปาของที่นี่เนาะแต่ว่าจะมีเมนู signature อะไรบ้าง เดี๋ยวถามจาก Spa Manager ค่ะ คุณนามูน่า
Hi, namaste, namaste, namaste.
Namaste Namaste
Welcome to M L S.
Yeah.
ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันแล้วกันเนาะหลังจากคุยกับคุณนามูน่าคือใน M Wellness เนี่ยมีเมนูเยอะมาก ซึ่งเมนูส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการไป trekking การที่จะต้องไปอยู่บนพื้นที่ที่แบบมีเป็น altitude sickness อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดอาการแบบนั้นเพราะว่ามันสูง หรือคนไป trekking กลับมาแล้วอยากจะคลายเส้น อยากจะนวดน้ำมันหรืออะไรอย่างนี้ หรือบางคนบินมาแล้วแบบ jet lag อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีมีเมนู jet lag มีอะไรอย่างนี้ ซึ่งมีเมนูเยอะมากต้องเข้ามาดูเอง แต่ว่าโดยหลักๆอ่ะเขาก็ทำให้เข้ากับพื้นที่อะไรเงี้ยนะ อย่างเช่นเนปาลีอโรมาหรือไม่ก็จะเป็นสมุนไพรที่ มีจากของที่นี่ แต่โดยหลักๆอ่ะก็จะแบบว่า retreat พวกที่แบบไป trekking มาอะไรเงี้ยซึ่งหรือคนจะเตรียมตัวไป ซึ่งอันนี้ดีมากๆค่ะ ในเขตของสปาเนี่ยนะคะ จริงๆไม่ได้มีแค่สปา ไม่ได้มีแค่เมนูสปาเยอะแยะเท่านั้น แต่ว่าพอเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวซึ่งใหญ่มากๆ ก็จะมีจากุซซี่ซึ่งแบบว่า ถ้าใครไป trekking มาอะไรเงี้ยเหมาะมากเลยเนาะมันคงแบบช่วยเยอะอะแล้วก็มีซาวน่าด้วยค่ะนี่เป็นห้องซาวน่าซึ่งใหญ่มากๆ แล้วก็มี steam ด้วย เลือกเอาเลยว่า จะไป way ไหนค่ะ ชอบชอบ steam หรือชอบซาวน่ากดหนึ่งซาวน่ากดสอง steam กดสามจากุซี่แต่ฉันอยากเข้าทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าเราส่วนตัวเราเป็นคนชอบ steam พักที่ Marriott กาฐมาณฑุก็ดีแบบนี้นี่เองค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอยู่ใน City Center นี่เลยเดี๋ยวเราว่าจะไปทาเมล เป็นอะไรที่แบบคนมากาฐมาณฑุทุกคนต้องไปที่นี่เนาะห่างจากโรงแรมค่ะ ถ้าเดินก็ประมาณ สิบห้า นาที ถ้านั่งรถไปก็จะประมาณ ห้า นาที เดี๋ยวเรานั่งรถไปดีกว่าแล้วขากลับกลับเดินเอา แต่ว่าดีตรงที่ที่นี่เนี่ยเอ่อ Marriott เนี่ยเขามีรถพาไป drop ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายเลยค่ะนู้นรถรอแล้วค่ะ สะดวกมากเลยอ่ะ รถของ Marriott นี่ น้ำดื่มก็มี
Hello, namaste sir.
หน้ากากก็มา
Namaste.
<laughs> Namaste
How are you sir, ma'am?
A few moments later.
ห้านาทีจริงๆค่ะ จากโรงแรมเนอะจาก Marriott ก็มาถึงทาเมลแล้ว เป็นย่านที่แบบคนมากาฐมาณฑุทุกคนต้องมาเดิน เพราะว่าไม่ว่าจะก่อน trek หลัง trek คือทุกอย่าง กองรวมกันอยู่ที่นี่ คือเป็นแหล่งรวมช้อปปิ้งที่แบบมหาศาลล้านแปดมาก สมมติก่อนไป trek ใช่ไหมใครที่ยังมีอุปกรณ์ไม่ครบ ก็มาหาเอาที่นี่เลย มีทุกอย่างเสื้อกันหนาวแจ็คเก็ต อุปกรณ์สำหรับ trekking อะไรอย่างนี้ หรือแม้กระทั่ง trek เสร็จแล้วจะกลับบ้านของฝากของที่ระลึกทุกอย่างก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป explore Thamel กัน นี่เราก็ก่อนไป trek ไงเราก็มาเดินหาแล้วก็มีเสื้อกันหนาวเต็มเลยกระเป๋าหมวก แต่เรานี่ได้ trekking pole เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์สำคัญในการ trekking เหมือนกันเนาะก็ลองมาดูค่ะของทุกอย่างมีแบรนด์หมด แต่ไม่ใช่แบรนด์จริง <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กัน แล้วก็เวลาใครจะซื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องต่อเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย อันนี้คนที่นี่บอกเองนะ เออ เราก็ลองต่อดูก็ได้ อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่ Marriott Kathmandu เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ Thamel Kitchen ไม่ได้มีแค่ Bistro ไม่ได้มีแค่ที่ pool bar นะคะ แต่ว่าเขามี Edamame ค่ะ ก็จะเป็นอีกห้องอาหารหนึ่ง ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยก็จะเป็นแนว Asian เลย จะมีทั้งเวียดนาม มีไทยนิดหน่อยด้วย มีจีน ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลากหลายเลย แต่บรรยากาศก็ mood จะดีมากๆ อยู่บนชั้น U นะคะ ชั้นเดียวกับที่ไปสปาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีแค่อาหารเท่านั้น แต่มีเครื่องดื่มด้วย อย่างเมนูที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น Flame Salmon ก็จะเหมือนนั้นอาหารญี่ปุ่นแหละ แต่ว่าเอ่อมา mix หน่อยให้มันแบบเป็น modern modern หน่อย เป็น เป็นแนวเขาเรียกว่าอะไร จะเป็น Asian modern อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่ Kathmandu Marriott เนี่ยคือมีหลาย option มาก อย่างอันเนี้ยเป็นข้างหลังนี้เลย Bistro เนาะเป็น M Bistro ก็จะเป็น Healthy Cafe ก็ได้นะ เพราะว่าเมนูข้างในผลักประตูเข้าไปปุ๊บ ทุกอย่างแบบว่าเป็นเมนู Healthy หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มที่แบบ Detox หรือเมนูอาหารที่กินง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสำหรับคือเรียกว่าแบบมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย คือคนที่แบบวีแกนหรือ vegetarian อะไรอย่างงี้ก็สามารถมาที่นี่ได้ อย่างเครื่องดื่มที่เราสั่งมาเนี้ยก็มีผสมผักด้วย ก็มีผักผลไม้ หรืออันนี้จะผลไม้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลยค่ะ เราต้องเลือกเข้าไปดูเอง รวมถึงมีเบเกอรี่ด้วย พวกขนมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้ อย่างอันนี้ก็น่ากินมากเลยอะหนึ่งห้องอาหารนะคะของ Marriott Kathmandu เนี่ยก็คือ Tahina ค่ะ คือเขาจะแยกโซนออกมาเลยต้องขึ้นลิฟต์มา ก็จะอยู่เป็นมุมที่เป็นเหมือนจุดชมวิว คือถ้าใครมีประสบการณ์กับ Marriott หลายๆที่นะ อย่างเช่น Marriott ในกรุงเทพก็ตามอย่างเงี้ย เขาก็จะมีแบบเป็นดาดฟ้าสำหรับนั่งชมวิวที่นี่เองก็เช่นกันค่ะ ที่ Kathmandu Marriott ก็จะมีชั้นลอยขึ้นมาเลย แล้วก็นั่งชมวิวภูเขา วิวเมืองอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นแค่บาร์แต่เป็น restaurant ด้วย เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยทาฮิน่าก็จะมีอาหารแบบแนวเมดิเตอร์เรเนียนเนาะ อย่างจานที่อยู่ข้างหน้านี้ค่ะ เป็นแซลมอน grill แต่งมาสวยมากๆเลยเสิร์ฟมาพร้อมกับผักเผือกอะไรอย่างนี้เยอะเลย แล้วก็ calamari ใครอยากจะแบบพักหลายวันใช่ไหมอยากจะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนที่ในการดินเนอร์อะไรเงี้ยก็ขึ้นมาก็ได้เหมือนเราหลาย ๆ วันที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็เอ่อดินเนอร์ที่ Thamel Kitchen แต่วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมา ดูพระอาทิตย์ตกดู sunset เสร็จปุ๊บมานั่งดินเนอร์ต่อเลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่ Nepal กาฐมาณฑุนะคะ Marriott กาฐมาณฑุนี้ถือว่าเป็น property ที่สบายมากๆ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ จุดเด่นของเขาเลยอยู่ใจกลางเมือง จะเดินไปทาเมลก็ได้ ก็ถ้าเดินก็อาจจะ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะ ถ้านั่งรถ ห้า นาทีแค่นั้นเองค่ะ ก็ถือว่าสะดวกสบายใกล้แหล่งช้อปปิ้ง ใกล้ทาเมล ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แหล่งท่องเที่ยวรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระราชวังพระราชวังอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่แถวนี้หมดเลย บางคนอาจจะกลัวเรื่องอาหารการกินในโรงแรมนี่ก็มีหลายห้องอาหารให้เลือกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถเลือกได้ยิ่งอยู่หลายวันเหมือนเราอย่างเงี้ยอยู่สามคืนแล้วก็เวียนไป bistro อะไรอย่างงี้ค่ะ มีหลายที่เลยลองเลือกดูเนาะหรือไป trekking กลับมาแล้วอยากจะแบบสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีเมนูสปาที่แบบว่าเยอะมากๆสำหรับเอ่อยิ่งคนไป trekking กลับมาแล้วเนี่ยแบบตึงไปหมดอะไรเงี้ยที่นี่ช่วยได้แน่นอนค่ะ เขาจะมีพวกน้ำมงน้ำมันที่มันช่วยคลายเส้นอะไรแบบนี้ ช่วงนี้โควิดเริ่มทุเลาแล้วเนาะก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ ที่นี่อย่างที่บอกไปเมื่อต้นรายการค่ะ ไม่ต้องตรวจอะไรเลย แค่มีวัคซีนครบก็บินมาเที่ยวได้แล้ว แต่อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ